สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมครับวันนี้มาทำรีวิว Zoom นะครับผม Zoom เอ็ม เอส เจ็ดสิบ CDR นะครับผมก้อนนี้เป็น multi stomp นะครับผมก็คือรูปร่างภายนอกเขาเนี่ยมันจะเป็น stomp box นะครับก็คือเป็น effect ก้อนฮะแต่ว่าภายในเนี่ยมันบรรจุ multi ไว้นะครับผมก็คือการใช้งานเนี่ยเหมือน multi effect เลยนะครับผมก้อนนี้เนี่ยมันใช้ได้กับ guitar แล้วก็เบสด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับที่เราตอนเราซื้อมาเนี่ยจะมีกล่องมาอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วด้วยนะครับผมเขาอัปเดต effect มาให้แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยมีมาให้ แปดสิบหก ถ้าอัปเดตแล้วเนี่ยก็คือจะมีให้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เสียงนะครับผมก็คือมี effect ก้อนให้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก้อนใน multi stomp ตัวนี้นะครับผมสามารถเซฟได้ ห้าสิบ patch นะครับผม แล้วก็เป็นสเตอริโอนะครับผมแล้วก็เป็นมี tap tempo ด้วยแล้วก็มี tuner ด้วยนะครับผมครับใช้ถ่านได้นะครับผมครับเดี๋ยวดูภายในกันดีกว่านะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อมาแล้วก่อนหน้านี้ที่มันยังเป็นตัว แปดสิบหก ก้อนอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันเก่าเราสามารถไปอัปอัปเดตได้นะครับผมอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ที่เว็บ Zoom นะครับผมลองโหลด ตัวเฟิร์มแวร์เฟิร์มแวร์มันมานะครับแล้วลองอัปเดตดูนะครับไม่ยากนะครับผมโอเคครับภายในนะครับผมภายในก็จะมีตัว effect มันจะมีฐานมาให้สองก้อนด้วยนะครับก็คือเหมือนกันเหมือนกับ effect ก้อนเลยก็คือเขาจะไม่มีหม้อแปลงมาให้นะครับผมครับแล้วก็มีคู่มือมาให้ครับผมแบบนี้นะครับผมกับตัว housing นะครับผมเป็นสี ฟ้านะครับผมฟ้าจะกึ่ง lucite หน่อยนะครับผมจะเป็นสีฟ้าเกล็ดๆเล็กๆนะครับเกล็ดๆละเอียดนะครับผมสีสวยครับผมอ่า input output เนี่ยเป็นสเตอริโอนะครับก็คือมีสอง in สอง out นะครับผมแล้วก็มีรูเสียบไฟอย่างนี้นะครับผมเป็น เก้าโวลต์ ดี ซี นะครับผมบวกนอกลบในนะครับแล้วก็รูนี้เป็นตัวเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับผมไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผมมีหนึ่งฟุตครับผมสาม volume แล้วก็ มีอีกสี่ปุ่มอยู่ด้านนี้นะครับผมสี่ปุ่มสี่ด้านเนี้ยกดกดได้หมดเลยนะครับ volume เขาทำมาพิเศษนะครับ volume คือกดลงไปได้ทุกปุ่มนะครับผมผมว่าจริงๆแล้วมันสะดวกมากเลยนะถ้าเกิดใช้ก้อนเนี้ย เข้าไปเนี่ยแทน delay หรือว่าแทนพวก modulation นะครับเพราะพวก effect ก้อนเนี่ยพวก modulation เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดว่าเรามีก้อนนี้เนี่ยใช้แทน reverb ใช้แทน delay เป็น tuner ได้ด้วยเนี่ยผมว่ามีในบอร์ดเนี่ยผมว่าก็โอเคเลยประหยัดไปได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวเราดูการใช้งานมันก่อน อดูพวกปุ่มต่างๆก่อนแล้วกันนะครับผม ครับผมเราเริ่มจากด้านบนแล้วกันนะครับผมกับ volume สามตัวเนี้ยมันก็ control ได้หมดเลยนะครับผมในแต่ละ effect แต่ละก้อนเนี่ยมันจะมีค่าพารามิเตอร์ค่า control แตกต่างกันนะครับผมมันจะใช้ knob สามตัวเนี้ยเป็นการปรับค่าพารามิเตอร์นะครับผม เห็นไหมครับเวลาผมหมุนก็มันก็จะหมุนไปด้วยนะครับผมเขาเรียก Virtual Volume นะครับผมแล้วในแต่ละ effect เนี่ยมันก็จะมีเพจเห็นไหมครับด้านนี้นะครับผมมีอีกสามเพจเราสามารถกดเข้าไปละเปลี่ยนเห็นไหมครับผมอันนี้เราอยู่ที่ Duo Tremolo นะครับผมครับ ก็อย่างที่บอกนะครับกดเข้าไปดูก่อน ครับ แล้วก็เลื่อนได้เลื่อนเพจได้ว่าจะปรับ ก็คือแต่ละก้อนเนี่ยค่อนข้างจะมี volume ปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ Zoom ทำผมว่าทำมาได้ดีครับผม โอเคครับผม ก็สามปุ่มเนี้ยมันปรับได้สรุปมันปรับได้ไว้คุม control นะครับผม ถ้าเราจะเลื่อนเพจข้างบนกดปุ่มนี้นะครับผมมันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเหมือนกระดาษนะครับผม ปุ่มแรกนะครับผมจะเป็นรูปถังขยะกับเครื่องหมายเฟืองนะครับผมก็คือจริงๆเครื่องหมายเฟืองเนี่ยในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือใช้แทนการ setting นะครับผมโอเคครับผมเข้าไปดูนะครับผมกดลงไปนะครับผม อันแรกเป็น delete effect unique นะครับผมก็คือลบ effect ก้อนที่เราเลื่อนเลื่อนขึ้นมานะครับผมก็คือก้อนนี้นะครับผม duo term นะครับผม แต่เรายังไม่ลบนะครับ อันแรกลบ อันแรกเป็นการ delete effect อันที่สองเป็น effect change เนี่ยก็คือการย้ายตำแหน่งนะครับผมเราเข้าไปดูนะครับ กดปุ่มนี้กดลงไป enter นะครับ ตรงนี้มันจะมี สาม อันเพื่อนๆเห็นนะครับผม ถ้าเกิดกดอันนี้ออกกดอันนี้ก็ไปก็เป็น enter มันก็จะเข้าไปดูในฟังก์ชันนั้นนะครับผม กดเข้าไปอ่ะจะเห็นว่าตอนนี้เรามี chorus มี noise gate นะครับผม เลื่อนได้ มี tremolo มี chorus มี noise gate มีอยู่ สาม ก้อนนะครับ ตอนนี้เราจะมีรูปแม่เหล็กอยู่ด้านบน เพื่อนๆจะเห็นว่า effect สามก้อนเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย มันเป็นสีเทาๆ คือมันยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับผม มันแค่เอามาเรียงไว้แต่ไม่ได้เปิดครับผม คราวนี้เราลองจะย้ายดูนะครับผมก็คือกด lift up มันก็จะหยิบขึ้นมานะครับผม แล้วก็เลื่อนเอา จะให้อยู่ตำแหน่งไหนก็กดลงไปทีหนึ่ง lift down ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Effect Change นะครับผมก็คือเอาไว้เลือกเรียง Effect นะครับผม การเรียงตำแหน่งของ Effect สำคัญนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เล่นก้อนมาก็จะรู้ว่าควรจะวางก้อนไหนก่อนหรือหลังนะครับ จริงๆใน channel ของผมเนี่ยได้ทำคลิปวิธีการเรียง effect ก้อนไว้ให้แล้วนะครับ สามารถไปหาดูแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นการเป็นองค์ประกอบในการเรียง effect ก้อนนะครับผม แล้วก็ setting เข้าไปดูนะครับ setting อันแรกนะครับเป็น hold for tuner นะครับ tap ก็คืออ่ะอันเนี้ยออกไปดูก่อน ถ้าอันเนี้ยมันคือกำหนดปุ่มเนี้ยเวลาเรากดค้าง เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเข้า tuner มันสามารถตั้งได้ครับที่ setting นี่นะครับผม ว่าจะให้มันเป็น tuner หรือเป็น tap tempo นะครับผม แต่ผมว่าเซตเป็น tuner เนี่ยสะดวกสุดครับผม อ่ะ ออก อันที่สอง bypass นะครับผม bypass ตอนที่เรา tuner เนี่ย จะให้มันเงียบเลย เข้าไปดูนะครับ จะให้มัน mute ก็คือเงียบไม่มีเสียงเลย หรือว่าให้มันเป็นเสียง clean เสียง bypass นะครับผม ครับ แล้วก็อันที่สาม power manager นะครับผม power manager น่าจะเป็นโหมดพวกเกี่ยวกับประหยัดไฟนะครับผม เดี๋ยวผมลองดูก่อน ผมแนะนำให้เป็น on ไว้แล้วกันนะครับผม มันเกี่ยวกับการเซตค่าพลังงานนะครับผม แล้วก็มา auto save แนะนำให้เป็น auto save ไว้นะครับผม เปิดเป็น on ไว้ ถ้าไม่งั้นเวลาเราไม่ได้เปิดเป็น auto save เนี่ย เวลาเราเซตค่า control ต่างๆของ effect แต่ละก้อนเนี่ย มันจะไม่ได้เซฟให้นะครับผม เราต้องไปกดเซฟอีกที มันจะยุ่งยากหน่อย ผมว่า Zoom ทำออกมาเป็น auto save เนี่ยค่อนข้างดีเลย battery type นะครับผม ชนิดของแบตเตอรี่ที่เราใส่นะครับ เป็น alkaline หรือว่าเป็นลิเธียมนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น ผมส่วนใหญ่จะใช้เป็น alkaline นะครับผม ก็เซตเป็น alkaline ก็ได้นะครับผม แอล ซี ดี backlight นะครับผม แอล ซี ดี backlight ก็คือต้องการให้มันมีไฟหรือไม่มีไฟนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมเซตแบบไม่มีไฟ ถ้ามีไฟก็เปิด on มันขึ้นมา แล้วก็กำหนดได้ด้วยว่าจะให้มัน สิบห้า วิแล้วก็ดับไปเหมือนโทรศัพท์แหละครับผม หรือ สามสิบ วิแล้วดับไป แต่ผมเลือกเป็น on ไว้แล้วกัน ก็คือให้มันเปิดใช้งานตลอดเลย แอล ซี ดี Contrast นะครับผม ก็ค่าความเข้มของแถบสีดำนะครับผม เดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงที่เป็นสีดำเนี่ยมันจะจางหรือเข้มนะครับผม ผมเลือกไว้เป็น ห้า แล้วกันครับผมกลางๆครับ แล้วก็หมดครับผม ในภาค Setting มีประมาณนี้นะครับผม อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงอันแรกไปแล้ว delete อันแรกลบ อันที่สองย้ายตำแหน่งของ Effect นะครับผม ก็คือ Effect Change นะครับผม แล้วอันที่สาม Setting เมื่อกี้ได้บอกแล้วก็อันสุดท้ายเป็นเวอร์ชันนะครับผม เวอร์ชันครับเข้าไปดูนะครับว่าตอนเนี้ยตัวเนี้ยมันใช้เฟิร์มแวร์เวอร์ชันอะไรอยู่นะครับผม เราสามารถไปดูการเคลื่อนไหวของเฟิร์มแวร์ได้ในเว็บ Zoom นะครับว่าตอนนี้เขาพัฒนาถึงเฟิร์มแวร์อะไรแล้ว ส่วนใหญ่ Zoom เนี่ยจะปล่อยเฟิร์มแวร์เรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม ปล่อยมาเนี่ยก็จะคือจะมี effect เพิ่มมาให้ด้วย ตรงนี้ผมว่า Zoom ไม่ทิ้งลูกค้าดีมากดีมากตรงนี้ ซึ่งเจ้าอื่นเนี่ยอ่าเฟิร์มแวร์ค่อนข้างจะนิ่ง แต่ Zoom เนี่ยค่อนข้างจะมีการอัปเดตให้เรื่อยๆอยู่เหมือนกัน โอเคครับผม อันนี้เช็คเฟิร์มแวร์แล้วครับผม อันแรกบอกไปแล้วนะครับผม แล้วก็ดูอันที่สองนะครับผม อันที่สองกดลงไปนะครับ เป็นรูปเหมือนเมนูนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็น Memory Pad นะครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี ห้าสิบ pad สามารถเซฟเก็บไว้ได้ ห้าสิบ แบบนะครับ ในแบบของเราเองนะครับผม ว่าใน pad นึงเนี่ยเราจะเรียง effect ไว้เสียง effect ไว้ชนิดใดบ้างนะครับผม ในหนึ่ง pad เนี่ยเราสามารถเอา effect มาเรียงต่อกันได้เนี่ยหกก้อนนะครับผม โอเคครับผม อ่ะ เรามาดูตรงนี้ต่อครับผม เมนูของมันนะครับผม อันแรก store นะครับผม store ก็คือการเซฟ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผม ครับ อันแรกนะครับผม แล้วก็ย้ายได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้มันไปอยู่ที่ไปเก็บที่ อัพ pad อะไรเราดูข้างล่างนะครับ store to เนี่ยมันจะบอกว่าจะให้เราเซฟอีกทีเนี่ยไปย้าย เอ้ยไม่ได้มันไม่ได้ย้ายนะครับ มันจะเป็นเซฟไปเซฟทับไปด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ปุ่มนี้ถ้ากดลงไปก็เป็น exit แล้วปุ่มนี้นะครับจะเป็น A B เห็นไหมครับผม ซึ่งตอนนี้มันเซตเป็น A C B อยู่ใช่ไหมครับผม pad หนึ่ง pad สามเป็น B pad สองเป็น C ตรงเนี้ยมันกำหนดได้นะครับ เวลาเราใช้ฟุต ตรงนี้สะดวกเลยอ่ะเดี๋ยวเราผมลองทำให้ดูนะครับผม ตรงนี้ผมเซตเป็น A B C ไว้นะครับผม ออกปุ๊บ เราออกก่อนนะครับผม อันนี้เข้าเมนู เวลาเราเหยียบใช้ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็น pad หนึ่ง pad สาม แล้วก็ pad สอง มันจะเรียงตามลำดับ A B C ที่ผมกำหนดไว้ คือมันจะกำหนดได้นะครับว่าเวลาเราใช้ footswitch เนี่ย จะใช้ pad ไหนครับผม เนี่ยวิธีเซตนะครับผม ก็เข้าไปที่เมนู list ของ pad ก่อนนะครับผม แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับว่าจะเอาอะไรมาใส่ใน foot list นะครับผม อ่ะเนี่ยครับผม เลื่อนเอา อ่ะ คราวนี้ครับผม เราก็เลือกเอาว่าจะเอาอะไรมาใช้บ้างนะครับ ครับ อ่ะสมมุติผมเลือกเป็นเอาง่ายๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เลย ก็เป็นเลื่อนไปที่หนึ่งก่อน อันนี้กำหนดให้เป็น foot foot list A B C D อ่ะ เอา F เอาถึงแค่นี้แล้วกัน แค่นี้ก็เยอะแล้ว เดี๋ยววนไปใช้ที่ A ต้องเหยียบหลายครั้งนะครับผม อันนี้เราออก ลองดูนะครับผม ลองดูว่าใช้งานได้จริงไหม เรากด foot list เอ้ย กดที่เมนู pad list ทีหนึ่ง เราก็เลื่อนได้เลย B C D E F เห็นไหมครับผม ก็มันจะเป็นลักษณะเป็นลูปเป็นวนเอานะครับผม เวลาเราเหยียบใช้ ครับ ว่าจะใช้ pad ไหน โดยใช้ฟุตตัวนี้คุม โอเคครับผม อ่ะ มาดูอีกปุ่มหนึ่งครับผม ปุ่มนี้ ครับ ปุ่มนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงผมออกก่อน ปุ่มนี้กดลงไปก็เหมือนเขาเรียกว่าเป็นเซตค่าพารามิเตอร์ ค่า control ของ effect ก้อนนั้นนะครับผม สมมติตอนนี้มันอยู่ที่ reverb คันเนี่ย กดลงไปทีเนี่ย ก็จะเป็นการตั้งค่า reverb แล้ว วิธีเซตนะครับผม เพื่อนๆก็เปิดตรงนี้มันเป็นปุ่มเปิดปิด effect ของก้อนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่า reverb ใช่ไหมครับผม กดเมนูเข้าไปเพื่อเซตค่า control มัน แล้วก็กดเปิด effect แล้วก็ ครับก็เซตพารามิเตอร์มันได้เลยนะครับผมก็เลื่อนเพจได้ด้วยนะครับผมในกรณีบางก้อนเนี่ยมันจะมีหลายเพจเราก็กดตัวนี้เพื่อเปลี่ยนหน้าเอานะครับผม โอเคครับผมส่วนเรื่อง detail ของ effect แต่ละก้อนที่เขาเขาให้มาเนี่ยคงไม่ได้ลงละเอียดขนาดนั้นนะครับเพราะว่า effect ที่เขาให้มาเนี่ยโอ้โหมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก้อนแล้วแต่ละก้อน มี detail เยอะมากคงจะไม่ได้ลงเยอะลึกขนาดนั้นนะครับผมอาจจะให้ดูคร่าวๆนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาดูฟังก์ชันอื่นต่อนะครับผมปุ่มอันนี้เมื่อกี้ที่บอกก็คือกดค้างไปเป็น tuner นะครับผมเซตใช้งานกันเลยแล้วกันนะครับผมเราดูที่ list ก่อนเรากลับไปที่ ผมจะไปลองเซตดูที่ pad หนึ่งนะครับผมเข้าไปตอนนี้เราอยู่ pad หนึ่งแล้วนะครับจะมีเลขศูนย์หนึ่งอยู่ ตอนเนี้ย ถ้าเรากดเลื่อนตรงเนี้ยซ้ายขวาเนี่ยมันจะ ดูได้ว่าเรามี effect เรียงอยู่กี่ก้อน ครับมันจะบอกด้วยนะครับว่านี่ก้อนที่หนึ่ง สอง สามมันจะมีเลขบอกเห็นไหมครับสี่ ห้า หก ตอนนี้เรียงอยู่หกก้อนนะครับผม แล้วก็บอกสถานะด้วยว่าก้อนไหนเปิดปิดอยู่ผมจะปิดให้หมดก่อนนะครับผม ก้อนที่ห้าไม่ได้เปิดถ้าก้อนไหนเปิดจะมีไฟขึ้นครับ ปิดให้หมดก่อนเลย อ่ะตอนนี้ effect ทั้งหกก้อนของผมเนี่ยปิดการการใช้งานอยู่นะครับผม อ่ะ เราก็เลือกได้เลยว่าก้อนแรกเนี่ย เราอยากให้เป็นอะไรครับซึ่ง Zoom เอ็ม เอส เจ็ดสิบ CDR เนี่ยมันจะมีมันจะมีมาแค่ chorus delay แล้วก็ reverb นะครับไม่มีภาคเสียงแตกมาให้นะครับผมจะเป็นภาคโมดูลนะครับผมอ่ะเราเลือกมาตอนนี้เราอยู่ก้อนที่หนึ่งนะครับผมจริงๆมันใช้งานง่ายเลย เราก็เลือกเอาได้เลยเนี่ย ว่าก้อนแรกเราอยากให้เป็นอะไร ก็แรกเอาผมเอาเป็นคอรัสละกัน เนื่องจาก effect มันเยอะมากนะครับผมต้องกดไล่หานานหน่อยตอนนี้อยู่ในโหมด delay อยู่เลยนะครับผม เสียงแปลกๆมีเยอะมากนะครับผม zoom ทำออกมามีเสียงแปลกๆเยอะเลย อ่ะคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะเสียงแรกผมให้มันเป็น phaser แล้วกันอ่ะตัวนี้เป็น phaser ลองดูนะครับผม อ่ะก้อนแรกเปิดใช้งานเป็น phaser เราแค่เลื่อนเองครับเลื่อนเราก็เลือกเอาว่าเราจะอยากได้ให้มันเป็นเสียงอะไรครับอ่ะคอรัสอ่ะผมให้เป็นคอรัสมันมีเบสก้อนนี้เนื่องจากมันเป็น effect เบสด้วยมันจะมันจะมีเบสคอรัสมาให้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับผม ครับ เราใช้ guitar เราก็เลือกเป็นคอรัสเฉยๆก็ได้ครับ เปิดใช้งาน ตอนนี้มันผสมเสียงระหว่างคอรัสแล้วก็เฟส phaser แล้วนะครับผม ไอ้ fracture นะเมื่อกี้ fracture ครับถ้าเอาก้อนไหนออกก็เลื่อนมันไปแล้วก็ปิด ครับก็ประมาณนี้นะครับผมใช้วิธีแบบเลื่อนแล้วก็กดขึ้นลงเพื่อเลือกเอาได้เลยนะครับผมเนี่ย เลือกเอาได้เลยว่าอยากได้เสียงอะไรครับผมเสียงสุดท้ายเป็น reverb เป็น delay แล้วกัน เสียงก้อนที่หก เป็น delay อ่าจริงๆก้อนสุดท้ายจะเป็นควรจะเป็น reverb นะครับผมแล้วก็ ลองสุดท้ายเนี่ยเป็น delay อ่ะมันมี อี คิว มาให้ใช้ด้วยนะครับผมก็โอเคเลยฟิลเตอร์ก็มีเยอะ เยอะเลยครับผม ลองใช้ดูนะครับผม น่าจะเป็น Dynamic Filter นะครับผมเพราะว่าผมดีดเบาเสียงมันก็จะไม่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 เขาเรียกอะไรมันไม่ไม่เปิดออกนะครับผม ครับเป็น Dynamic Filter นะครับผม อ่ะ effect มีให้ใช้เยอะเลยครับผมเราไม่ใช้เราก็ปิดก็อย่างที่บอกนะครับเราเลื่อนดูเนี่ยแต่ละก้อนครับผมก็ง่ายเลยเราแค่เลื่อนดูใน patch นี้เรามีกี่ก้อนเราจะปิดเปิดใช้งานอะไรก็ใช้วิธีเหยียบ footswitch เอา ให้เรามองเนี่ยว่า patch หนึ่งเราเรียง effect ก้อนไว้ เราจะเปิดใช้งานเราเลื่อนเอา ครับผมจริงๆมันมีหลายเจ้านะครับที่เขาทำเขาเรียกอะไรเป็นเอาไปโมนะครับผมแล้วก็ใช้เป็น footswitch โอ้ยอันนี้ง่ายเลยเขาจะมีแบบมันสามารถต่อ footswitch แล้วก็เหยียบใช้งานเปิดปิดได้เนี่ยเหมือนได้ multi ก้อนเล็กๆมาใช้งานได้เลยก็ไอ้ก้อนหนึ่งแล้วอยู่ในรูปก้อนด้วยสวยด้วยเอาไปผสมกับพวกอ่า stomp box พวก effect ก้อนเนี่ยก็เข้าเลยครับผม ครับผมประมาณนี้นะครับผมเรื่องการเซตนะครับผมเซตจริงๆเซตมันไม่ยากอยู่แล้วนะครับผม แล้ววิธีเพิ่มก้อนลดก้อนนะครับลดก้อนเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็คือเข้าไปที่เมนูนะครับผมแล้วก็ delete effect unit นะครับผมแต่วิธีเพิ่มเนี่ย วิธีเพิ่มใช้กดปุ่มนี้บวกเอานะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะให้บวกฝั่งไหนจะไปบวกไปทางขวาบวกไปทางซ้ายนะครับผมบวกผมจะเริ่มบวกมาทางซ้ายแล้วกัน แต่ตอนนี้มันเต็ม มันจะมันจะเขียนว่า effect เต็มละ เห็นไหมครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมที่ผมบอกก็คือมันเรียง effect ได้แค่หกก้อน ครับนี่มันบวกไม่ได้ละถ้า ถ้าเพื่อนๆมีอยู่สามก้อนเนี่ยเวลาเราบวกเนี่ยมันก็จะเพิ่มได้อ่ะเดี๋ยวผมลองหา list pad ที่มันว่างๆให้ดู ลองดู list ที่ B ดูก่อน คงไม่ได้เล่นอะไรให้ดูเยอะนะครับผมเป็นเพราะว่าพวก effect กึ่ง multi เนี่ยมันจะมีเมนูเยอะก็เลยเขาเรียกว่าเวลาส่วนใหญ่จะเป็นการอธิบายและการใช้งานนะครับผม effect อ่ะตอนนี้ pad list เนี่ยตอนนี้ pad เนี้ยมีสามก้อน อ่ะผมต้องการบวก ก้อนแทนก้อนที่หนึ่งเนี่ยผมก็กดบวกปุ่มเนี้ยครับผมก็เลือกได้เลยว่าจะเอา effect อะไรมาใช้นะครับผมก็เลือกเอาก่อนว่าอยู่ในเออมันมีให้เลือกกลุ่มด้วยนะครับผม ผมเอากลุ่มอะไรมาใช้ดิ อ่ะกลุ่มคอรัสเข้าไป อ่ะเมื่อกี้เราบวกมาแล้วนะครับผมโทษทีกลายเป็นบวกสองก้อนเลยคราวนี้เนี่ยครับผมแล้วเราก็เลื่อนเอา เลื่อนโดยการกดปุ่มขึ้นลงนะครับผม เอ๊ะแต่แปลกนะเลือกในกลุ่มคอรัสแต่ว่ามาโผล่ที่ tremolo ให้ก่อนไม่เป็นไรเราก็เลื่อนเอาอ่าอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆคอรัสครับผมได้อยู่ ครับ detune นะครับผม อ่ามันเปิด tremolo อยู่ด้วยมันก็เลย เราไล่ปิดก่อนก็ได้ครับผม อ่าตอนนี้ปิดหมดละ ไปดูก้อนที่หนึ่งนะครับผมก้อนที่หนึ่งโอเค ครับผมก็จะได้ tuner มาใช้แล้วเห็นไหมครับผม ตอนนี้ผม add effect ไว้สี่ก้อนนะครับผม เนี่ยถ้าเรา save เป็น auto save ไว้เนี่ยเวลาเราตั้งค่าเราเลือก effect มาใช้อะไรพวกนี้มันก็จะ save ให้อัตโนมัตินะครับผม ก็ เท่านี้เองครับง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยครับผม add effect เลื่อนเปลี่ยนได้ครับผมถ้าเรามีฟุตเราสามารถ control โดยไม่ต้องกดปุ่มพวกนี้ได้เรามาสามารถกดเลื่อนมาเลื่อนได้เนี่ยเลื่อนเลื่อนมา ว่าจะ effect ก้อนไหนเราจะให้เปิดปิดก้อนไหนเนี่ยถ้าเราต่อไปหา footswitch มาต่อนะครับมันจะใช้งานง่ายขึ้นเยอะนะครับผม เอ็ม เอส เจ็ดสิบ CDR ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็น effect ที่ ผมว่ามันใช้ไม่ไม่ยากนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ต้องการ save cost เนี่ยผมว่า Zoom เอ็ม เอส เจ็ดสิบ CDR เนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะถ้าเกิดว่าคุณต้องการเล่นก้อน แต่ว่าอยากประหยัดงบเนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเล่นก้อนเนี่ยคุณก็ต้องมี tuner ละอันนี้มี tuner ให้แล้วไม่ต้องเสียตังค์เป็น เป็นเป็นพันๆอยู่เหมือนกันนะ tuner เนี่ยครับผม แล้วก็เราเอามาใช้แทนพวกคอรัส เอ้ยเรามาใช้แทนพวก reverb หรือ delay เนี่ยมันก็คุ้มแล้วครับผมเพราะว่าราคามือสองมันก็ไม่ได้แพงมากครับผม ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ย delay เนี่ยก็ต้องมี สี่พัน ก้อนเดียวนะครับเราใช้ได้แค่ delay อย่างเดียวแต่ว่าก้อนเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนตัวเองให้มันเป็น reverb เป็น delay เป็นคอรัสก็ได้ คือมีฟรีไว้ก้อนหนึ่งมีก้อนเนี้ยมีฟรีไว้เลยแล้วก็เราอยากได้ก้อนอยากได้เสียงอะไรเราก็เปลี่ยนมันให้มันเป็นเสียงนั้นครับผม พวก วงที่ ต้องการ sound แปลกๆเนี่ย แทนที่จะต้องเสีย effect เรียกว่าต้องเสียตังค์ซื้อเก็บ effect หลายๆเสียงเนี่ยมี Zoom เอ็ม เอส เอ็ม เอส เจ็ดสิบ CDR ก้อนหนึ่งเนี่ยไว้ในบอร์ดเนี่ยคุณก็จะ ทดแทนตรงนั้นได้แทนที่คุณจะใช้ multi เลยเนี่ย มันก็ดูเวลาอยู่ในบอร์ดนะพูดตรงๆมันก็ดูไม่หล่อ ครับผมอย่างเช่นอย่างเงี้ยคุณมีเป็นก้อนแต่เอา เอ็ม อี ยี่สิบห้า ไปต่อท้ายเนี่ยมันก็ ภาพบางทีมันมองก็แปลกๆนะมันไม่ได้ผิดนะแต่มันแปลกๆมันดูไม่ไม่หล่อถ้าพูดตรงๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีพวกเนี่ย multi stomp เนี่ยมันก็ยังดูกลืนไปกับบอร์ดกับก้อนนะครับผม ก็ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดี ครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เอ็ม เอส เจ็ดสิบ CDR นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิวก้อนไหนอะไรยังไงก็ อ่า คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าผมมีของเนี่ยก็อย่างเหมือนเดิมเลยผมก็จะเอามา ลองใช้งานให้เพื่อนๆดูนะครับคลิปนี้ผมจะคลิปนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นให้ดูนะครับเพราะว่า มันมันมันเยอะ เรียกว่ามาสาธิตการใช้งานเฉยๆแล้วกันนะครับผมมันไม่ได้เป็นรีวิวเสียงนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม